รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เล่นทีเผลอแบบ fighter จัดนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อัปเกรดแล้วเหรอ
อัปเกรดอะไรครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ติวเตอร์ติวเตอร์ผมเอา ผมขอบ้าง ผมขอบ้าง ผมขอบ้าง
นะครับ
อันนี้ผมขอกินด้วย
ก็วันนี้วันที่5แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พริกมาแล้ว
ใช่
เย้พลิก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เย้อยู่ตรงหน้าเราเลย
เดี๋ยวนะฟังผมนะ ผมเป็นคนเอาพิษให้เข้ามาเองแหละ เฮ้ย ผมเจออะไรนะ ล้อยาง ที่ไม่ใช่อนามัย
เว้ยเว้ย ไม่นะหมาป่ามาโอ้ย
เย้เสียบุ้มจะตาย
ป้า โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
เสียบุ้มจะตาย เร็วเร็วเร็วไอ้เสีย เดี๋ยวเขาตาย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็แทนที่จะมาช่วยกลับมาเย่ใส่
อะไร อะไร โอ้กำลังผมกำลังหนีไอ้หมาป่าเหมือนกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไอ้หมาป่ามัน
ทำไมอ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ
โคโคดิโล
ก่อนนะครับ แล้วเอาพริกมาใส่ทำไมครับ ไม่เข้าใจ
จริง เอาตรงๆนะ ผมจะบอกนะว่าพิษมันไม่ค่อยสำคัญอะไรอ่ะ เพราะว่า หลอดถึงคุณจะกินเข้าไปอ่ะ หลอดมันก็เพิ่มให้น้อยเหมือนกัน
ใช่นะครับ มัน fighter มาก ๆ เลยฮะ
ใช่ครับไฟบอมไปคุยกับสาว
เกี่ยวอะไร เอ้ยทุกคน ทุกคน เดี๋ยวถ้าซื้อไอ้อะไรนะหม้อหุงข้าวได้ไหม
ซื้อหม้อหุงข้าวมาทำสตูแบบนี้ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวนะ คุณไปหามาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผมเล่นคลาสผมเล่นคลาสที่มันมีที่มันมีอันนี้แถมมาให้เลยอะครับ
อ๋อ โอเคฮะ
เลยได้มาเลย นะครับ แต่ภารกิจของเราแน่นอนแหละ ห้ามกินเนื้อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราใส่เดี๋ยวนะ
ตะกี้จะไป
เดี๋ยวนะ ถ้าเราใส่แครอทขึ้นเข้าไปนี่เราก็สามารถกินได้ใช่ไหม ไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าจะกินแครอทก็กินได้เลยนะ ตอนนี้กินได้เลย
ไม่ ถ้าเราตามองของเขาเข้ามา
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ไอโฟนใช่แล้ว
ดังนั้นเราตัดต้นไม้เลย
ขาดไม้อีก2อันน่ะ
ตัดต้นไม้เลย ดังนั้นคือเสีย
ติวเตอร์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 ใส่เลยใส่เลย โอเคจะได้ซื้อ มาครับ
เสียมา
หม้อหุงข้าว
มองข้าวช่องเวิร์คพอยท์ทีวี
เย้ ข้าว ข้าเว้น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 
บ้านคุณน่ะ
นะครับ เย่นะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ครับอรุณสวัสดิ์นะเสียบอม
อ๋อสามอันสามอัน เย้ทุกคนได้สตูแดกแล้ว
เย่ข้าเว้นข้าเว้นข้าเว้น